ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนสุหมองสุบอนครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเอางัวมาเรียกเอางัวครับ มื้อนี้เป็นงัวหมอลำสงัดครับ พี่น้องครับต่อจากนี้ไปเห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรหมอลำสงัดครับ โทรมาเลยนะพี่น้องเนาะหรืออยากมาเบิ่งตัวจริงมาจับมาบายมาหลุมมาค้ำก็มาได้เนาะครับเนาะบ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้มีแต่ งัว โตดีๆสีงามๆครับราคาสิเป็นจังไดครับสิมีจักโตจักแม่จักโคม ไปเบิ่งราคาพร้อมๆกันพี่น้อง สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ล้นเติบค่อยพอกันเนาะ
แม่นครับ เพราะว่า
หมอลำสงัดยากงานอยู่บ่คัน
ยากงานบุญนะครับ บุญสงครูบัวมาศเพิ่งเพิ่งแล้ว
หัวแต่แล้วเนาะ
วันนี้ก็มาหางานบวชครับ
เอออ่ะครับมีงานสมบัติเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้มีแต่ตูดีๆสีงามๆเด้ มื้อนี้มีจักโตจากแม่จักคมนะครับมื้อนี้
อืม มันสิเป็น สิบตัวสิบคมอะ
ประมาณ
ประมาณนั้นนะครับ
หมู่อยู่ตรงหน้าก็มี
ตรงนั้นก็มีครับ
ซุ่มซุ่มแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
ครับบัดนี้เฮามาเบิ่งซุ่มอยู่ในบ้านก่อนเนาะ
ครับ
เฮาเริ่มจากเบอร์ใดก่อนครับ
เริ่มจากแม่ แม่สาวครับ
ปื้อ <laughs> โง่ใหญ่ครับ
กับน้องยักษ์ครับ
อันนี้ก็น้องยักษ์วังหันได้นี่
<laughs> น้องยักษ์ครับ
ชีวังหันโอ้อียักษ์ใหญ่เนาะ สูงหลายปานใดครับนี่
สูงร้อยห้าเจ็ดห้าแปดนะครับ
สูงอยู่ร้อยห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับอันนี้ก็น้องยักษ์คือกันพี่น้อง
ครับ เบียดร้อยหกสิบวันนั้นครับ ครับ
เมื่อมันจะถึงร้อยหกสิบอยู่บ่ครับ
ครับ ถ้าผมร้อยหกหานี่มิดหัวผม
อืม
ครับ
น่าจะถึง
ครับ
เอาพี่น้องมีรุ่นกันอยู่ร้อยหกสิบเนาะ
ครับ
แม่นี่ความสูงมีรุ่นกันอยู่ร้อยหกสิบครับ แข้งขาใหญ่ครับน้ำไต้น้ำล่างบือลึงพี่น้องเครื่องดำปื้อปื้อครับ
ครับ
มาเบิ่งคอเบิ่งเล็บเด้อพี่น้องเด้อ งัวใหญ่ๆจังสี่ครับ เล็บดีคอดี หนังหนาคักแท้ตัวนี้แม่ หนังหนาลำโตยาวครับเป็นงัวสาวบ่ครับนี่
เป็นงัวสาวผสมอยู่กับผมนะครับ
ผสมอยู่นี่บ่
ผสมอยู่กับผมครับ
ผสมได้จากมือจากวันหรอครับเนี่ย
ผส ผสมได้มันสิหกมือเจ็ดมือครับ
โอ้เพิ่งผสม
เพิ่งผสมกับ อ่า ฮุตตันครับ
ทับพุดตันไว้ติดบ่ติดบ่ฮู้พี่น้องบานนี้
แม่นครับ
ใหญ่ยาวอีหลีครับตัวนี้ปื๊ดครับใหญ่ยาว
ครับ
ใหญ่ๆยาวๆสิครับเปิดราคาไปหลายนี่ครับนี่
ผมเปิดไว้อยู่ห้าสิบเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าพัน
แม่นครับ
นี่ครับพี่น้องครับงัวยักษ์เด้อครับ <laughs> น้องยักษ์น้องตัวบางหันเนาะ
ครับ
เงานี่ว่ามันค่ากันกับรถเข็นงัวคันนี้แหละนี่
เกือบสามเมตรพุ่นล่ะ
<laughs> เงาเนาะ
ครับ
เมืองค้นหาพี่น้องเครื่องดำปื้อๆครับผู้ใดอยากได้งัวใหญ่ๆ หนังหนาๆขาใหญ่ๆ ใส่ยักษ์นี่ครับนี่ ทักมาเลยครับราคานี่ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีอยู่จากโลกครับ
ผมอ่าส่งฟรีร้อยยี่สิบโลหรือเฮาสิคุยกันก็ได้ครับพี่น้องขอตกลงกัน
เออ
บางเทื่อก็จบอยู่ที่ส่งฟรีฮอดฮอดคอกของพี่น้องครับ
บ้านจัก
ครับ
การรับประกอบรับประกันกะสากลบ่ครับ
ผมรับประกันระบบสากล ครับเดือนหนึ่งครับ
อืมอ่ะนี่เลยครับเด้อเบอร์หนึ่งครับเก็บไว้เลยครับวันนี้โอ้
ครับ
ยักษ์ไงครับยักษ์ไง
ครับ
ครับเบอร์สองครับ แม่นี่สูงหลายเป็นนี้ครับนี่
อ่าสูงได้มันสิร้อย เท่าไหร่
แปดร้อยห้าแปดร้อยหก
แปดร้อยหกอยู่ครับสูสีกับตัวเมื่อกี้นะครับ
แม่นี่นะห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดน่าเสียเนาะ
แม่นครับ เห็นอยู่ร้อยห้าเจ็ดห้าแปดจังไดก็เห็นนะครับ
ห้าเจ็ดห้าแปดเห็นครับเครื่องดำ
ครับ
ลำแข้งลำขา คอครับ นม
นมบ่มีติ่งครับสี่หัวอยู่สมบูรณ์
น้ำไต้น้ำล่างบือลึงเป็นงวดติดกระทบมาเนาะ
ครับ เป็นวัติกระทบมาครับตัวอ่าง
พาลูกมาจากตัวครับตัวนี้
พังลูกแล้วตัวหนึ่งตัวตัวที่สองผสมไว้อยู่
ผสมยังไงครับ
ผผสมพอฮิวโกไว้อยู่อยู่น้ำผมนะ
โอ้
ผสมได้สองสามมื้อนี่นะ
ตัวนี้ผสมฮิวโก้ไว้ผสมอยู่นี่ด้วยครับเด้อ
แม่นครับ ครับ
ผสมฮิวโก้ไว้วางสองสามมือนี้นะครับพี่น้องไปรุ่นเอาครับติดบ่อติดบันหูครับเครื่องมาเต็มสูงใหญ่พี่น้องอยากได้ง้อโค้งสร้างใหญ่ๆครับ
ครับ
แม่นี่ครับโค้งสร้างใหญ่อีหลี โพนเลิกครับแม่นี่โพนเลิกน้ำไต่น้ำล่างหลาย
ครับ
ราคาเปิดเวลาไม่เลยครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับ
แม่นี่เปิดไว้ห้องไว้
ครับ
สี่หมื่นเก้าพัน
ครับ
อู้ใหญ่ มือนี้ครับเล่นกันใส่ ยักษ์ใส่ใหญ่ๆดิครับเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวประเภทสูงร้อยห้าสิบชนหกสิบหรือหกสิบขึ้นนี่ มือนี้มีให้ครับ มาเบิ่งเอาน้ำหมอลำสงัดเด้อครับเด้อ เอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ ทับพ่อใดก็ได้ขันแม่พ่อใหญ่เราจังซี่เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวแต่พี่น้องสิมักทับด้วยครับบัดแต่ว่า
คืออยากให้พี่ อยากให้พี่น้องเลี้ยงเอาแบบเอาแม่บอกแม่ใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะมันจั่งได้ลูกมามันจั่งขายได้เป็นเงิน
ตกลงมานี่เป็นเงินเป็นทองเลยเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
อ่าครับนี่คือเบอร์ที่สองพี่น้อง ใหญ่คักอีหลี
ก่อน ก่อนสิผสมหมอก็ตรวจได้แล้ว
เครื่องเต็ม
เครื่องเต็มดีมดลูกก็ดีครับ
มดลูกดีป่ะครับเพิ่นว่า
มดลูกก็ดีครับ
เออ ครับบัดนี้มาเบิงเบอร์ที่สามครับประเภทสวยงามครับนี่พี่น้องได้ไปเอาเขาไปประกวดเลยครับพี่น้องโอ้ยืนครับ สีนี่ แดงองค์ตรงครับขาตรงหนอกตั้งครับ
ครับ
หลังเอ็นบันท้ายยกลูกพ่อใดเนาะมางามคักเถอะเนาะ
ลูกอ่า เค เอฟ หกแปดครับ
ลูกสาว เค เอฟ หกแปดครับอายุจากมือจากปีจากเดือนแล้วครับนี่
สิบสิบห้าเดือนสิย่างเข้าสิบหกครับ
สิบห้าเดือนสิย่างเขาสิบหกพี่น้องได้ไปกระล่อมมือเพิ่นขึ้นเลย
ตอนอยู่กับแม่ มีแต่พี่น้องขอแยกผมบ่แยก
เออ
บัดนี้ผมแยกแม่ไปแล้ว พี่น้องสิว่าจั่งใดบัดนี้ <laughs>
บัดนี้เหลือแต่ลูก
เหลือแต่ลูกครับ
มาเบิ่งโค่นหางพี่น้องปื๊ดบันท้ายผมสะอ่อนเด้
ครับ
บันท้ายงามอีหลีครับโค่นหางลำหางตรงฟ้อยหางอูรัวครับเบิ่งคอเบิ่งเล็บครับซักดี
เล็บ
บือลึงเห็นชัดเจนนมมีติงบ่ครับ
บ่มีติ่งครับ
นมบ่มีติงนะครับเด้อสีนี่อู้หนังหนาต่างข้อนี่ครับเบิ่งงามครับตัวนี้งามเป็นงวดที่สวยเบิ่งจังไดก็งามเบิ่งมุมใดก็งามครับงวดตัวนี้นี่ครับประเภทสวยงามครับราคาเปิดไปหลายปานใดครับ
ครับ อ่า ตอน ตอนอยู่กับ ตอนอยู่กับแม่พี่น้องให้ผมหกสิบสอง ผมบ่ ผมบ่แยก ณ ตอนนี้ผมก็เปิดอยู่หกหมื่นห้า แล้วแต่ผมกับพี่น้องคุยกัน <laughs> เรื่องราคาครับ
อืมเอาพี่น้อง ราคานี่คุยมาต่อรองมาครับสวยๆงามๆจริงสิจะปล่อยให้หลุดมือด้วยครับเด้อนี่งามอีหลีครับ
ครับ รู้
พูดอ่ะ
ครับ
ตบบันท้ายนี่เสยเลย
ครับ
เครื่องดำดีโอ้งามงามงามครับเป็นนี่งามผิวนี่ผิวเนียนหนังหนา งามอีหลีเลยครับเด้อพูดอ่ะโอ้คุณ
รู้ตั่ว เป็นตาไปเข้าคอกเข้าฟาร์ม
หกหมื่นหาพี่น้องก็
ครับ
เว้ากับหมอลำเอา
ครับ
พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้
เลากินดีกินเก่งเลี้ยงง่ายครับ
งามๆสิจะสปอยให้คนอื่นเด้อครับเด้อนี่
ครับ
นี่อย่าให้ไปอยู่น้ำคนอื่นเป็นเด็ดขาด <laughs> ลูกสาวเคเอฟมีใบเบอร์เนาะ
มีใบมีหลอดครับ
ครับโอ้ขอทาขอทางามอีหลีตัวนี้ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ซีครับเบอร์ซีนี่ออกสีพื้นทองนวลๆเป็นเป็นง่วนนวลๆนะครับเนาะหลังออกแดงๆออกนวลๆหนังหลายครับตัวนี้เป็นง่วนหนังหลายบรรทายดีตัวนี้ทองคือบ่ทองครับตัวนี้
ครับ เป็นงัวสาวท้องแรกท้องแปดเดือนครับ
เบอร์ซี่ครับเป็นงัวสาวทองแรก
ครับ ครับ
อายุทองแปดเดือนทองกับพ่อได้ครับ
ท้องกับพ่อ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับ งัว งัวพี่น้องวาปีครับ
เบิ่งคอเบิ่งเล็บครับนี่คอเล็บดีบือลึงโอ้พี่น้องเครื่องเครื่องอมครับเป็นงัวเครื่องอมโอ้โค่นหางไงสวยครับโค่นหางนี่ไงค่อยหางอัวรั่วดีครับมีใบเนาะ
มีใบครับผม
อ่ะเบิ่งใบด้วยครับเด้อ
ผมสิโชว์เฉพาะตัวใดท้องแก่ๆเท่านั้น
อันนี้ เค เอฟ สามหนึ่งนี่ครับ
แม่นครับ
ท่องนี่รับประกันด้วยครับเด้อถ้าวันสิบสองสิงหากำหนดคลอดสิบห้าพฤษภาคมหกหกนี่ครับใบเบอร์หลอดมีพี่น้อง
ครับ
ราคาเปิดไว้ล้านเลยครับ
อ่า ผมเปิดไว้สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าพี่น้องไปรุ่นเอาแค่เพศด้วยครับเด้อได้ไปไปรุ่นแค่เพศเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับหนังดีครับไม่ได้หนังดีเป็นง่วหนังดีเบิ่งจากนมเห็นนมอยู่นี่ก็บ่มีติงเนาะ
ครับ บ่มีติ่งครับ
เป็นเงือกควงเครื่องอมนะครับเด้อนี่เงือกเครื่องเงือกเครื่องอมพุ่นโอ้เหลี่ยมดีลำโตดีได้สดครับได้สดครับเบอร์ที่สี่เนาะ
ครับ
ครับบัดนี้โบดเบอร์ที่หาด้วยครับเด้อสูง
สูงมันสิร้อยห้าสิบห้าอยู่ครับ
สูง ร้อยห้าสิบห้าเห็นเนาะ
เห็นครับ
ปาดครับมื้อนี้หมองัวหมอลำสงัดมีแต่โค้งใหญ่ๆเด้อครับมีแต่ตัวใหญ่ๆสูงๆครับมื้อนี้ ตัวใหญ่ๆสูงหนังหนาๆสีดีๆครับตัวนี้ก็เท่าโบสถ์เด้ครับติดโบสถ์มาเต็ม ตัวนี้เป็นงัวสาวงัวทองจังไดครับนี่
อ่า เป็นงัวลูกหนึ่งแยกมาแล้วกับอ่าพี่น้องเจ้าของเก่าเพิ่นผสมช็อกโกแลตไว้ได้ยี่สิบห้ามื้อครับ
ผสมช็อกโกแลตมีใบเนาะ
ครับมีใบมีหลอดครับ แต่ว่าในในส่วนที่บ่ทันผ่านผมบ่โชว์ครับ
พัน อันนี้
ครับ
ผสมได้สิบห้ามือดิ
อ่ายี่สิบห้ามื้อครับ
กับพันหนึ่งรอบ
ผ่านผ่านรอบหนึ่ง
ผ่านรอบหนึ่ง
ครับ รอบวัว
แม่นี่สูง ห้าสิบ ห้าสิบห้าขึ้นนี่เห็นแน่นอนเนาะ
ครับเห็นครับ
ห้าสิบห้าขึ้นเห็นแน่นอนเป็นง้อหัว หัวหลุนผมได้ครับนี่
ครับ
เพราะเขาพอติปี
เขาพอติปิครับ
ผ่านลงมาหนึ่งตัวตี
ครับพาลูกหนึ่งโตครับ
เครื่องดำครับนมนี่บ่มีติงตัว มีติงบ่
บ่มีติงเลยครับนั้น
นมบ่มีติงครับ
บ่มีติงครับ
ขาใหญ่ดูกใหญ่
ครับ
คอเล็บนี่ก็ ซักดีอยู่เด้พี่น้องนี่คอเล็บติดเครื่องติดเครื่อง
ครับ
ราคาแม่นี่เปิดไปร้านได้ครับนี่
ราคาแม่นี้ผมเปิดไว้อยู่ที่สี่หมื่นห้าครับ
โค้งใส่โค้งสางไงหนังหนาโอ้ มีแต่ เขาท่าสุดตัวครับนี่เนาะ ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวต่อไปเลยครับบัด ครับต่อมานี่เบอร์ที่หกบ่ครับเด้
เบอร์หกครับ
เบอร์หกไม่ครับโบดหลายใช่ไหมเนี่ย ออกสีหน่วยบักตาลครับ ขอบตาดำขอบหูดำหนาขาดำหลายหลายพี่น้องน้ำไตน้ำล่างบือเรื่องเง่าอาดลาดครับแม่นี่ นมซองเบิ่งนมครับ
นมมีติง
นมมีติ่งหนึ่งบ่หนึ่งสองสามสี่
ติงเม็ดหนึ่งครับ
มีติ่งหนึ่งเนาะ
มีติงหนึ่งหน่อยๆครับ
เอานมมีติ่งหนึ่งหัวดำ
อยู่ด้านซ้าย
โบดหอดนมด้วยครับแม่นี่โบดหอดนม
ครับ
มาเบิ่งคอเบิ่งเล็บเบิ่งตีนก่อนเนาะพี่น้องก่อนสิเบิ่งอย่างอื่นนี่ครับ คอเล็บตีนกระซักเขาท่าบั้นท้ายด้านก้นครับเครื่องดำปื้อปื้อ โค่นหางไงอวบพอดีพอดีลำหางตรงฝ้อยหางกะพอดีหอดเล็บน้อยเนาะครับเนาะ แม่นี่สูงครับเด้อพี่น้องนี่ สูงหลายไปได้ครับแม่นี่
สูงเอ่อร้อยหกสิบบวกลบอยู่ครับ
มีร้อยหกสิบพี่น้อง
ครับ
พูดอะ เอายางโชว์ด้วยครับนี่ สูงนาจะมีร้อยหกสิบครับเป็นง่วนหนังหนาลำโตเงา
ครับ ครับ
ครับแม่นี่ลำตัวเงาผู้ใดสิหายไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่หลักครับแม่นี่ด้วยครับดิพูดน่ะเหยียบตูสังสี จะเพิ่มพวกเขาครับเดี๋ยว มันอยากเขา มันอยากเขาคอกินเงี้ย โอ้สูงคักสูงแน่ ราคาแม่นี่นี่เปิดไปรับเลยครับ
อ่าแม่นี่ผมเปิดไว้อยู่ ห้าหมื่นห้าครับ
ไม่พี่น้องโตขนาดในหาหมื่นหา
ครับ
พาลูกมาน่าจะ
ตัวหนึ่งเด้ครับ
พาลูกมาตัวหนึ่ง
อ่าผสมไว้อยู่กับพี่น้องเจ้าของเก่าผสมพริกแดงไว้ ครับ ได้ เดือนหนึ่งกับสองมือครับ
ตัวนี้ผสมพริกแดงไว้
พริกแดงไว้ครับ เพราะ
หนึ่งเดือน
เดือนหนึ่งก็อีกสามมือ อ่าลูกตัวแรกเป็นลูกตัวผู้แล้วก็เป็นลูกพริกแดง มันสีมันงามเพิ่นก็เลยผสมพริกแดงอีก
ครับ
ครับ
หมูนี่นี่สีงามอยู่แล้วครับสีแม่แบบนี้โอ้พี่น้องน่าสนเงา
ครับ
เงาปานรถบัสครับ เงาอาลาเลยครับเงาสูงพร้อมครับ น่าจะเห็นร้อยหกสิบเนาะ
เห็นครับร้อยหกสิบ
โอ้มีรุ่นเด้อครับเด้อแม่นี่มีรุ่นเด้อกับพริกแดงเอ้า
อยู่นี่แต่กินแต่มาม่ามันเลยเป็น <laughs> ครับ
เก็บเลยครับ โอ้ลำตัวเงาครับตัวนี้ สีนี่ซ้ำจุ่มกลุ่ม ครับประเภทสวยงามอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เบอร์ที่เจ็ดเนาะ
ครับเบอร์เจ็ดครับ
โยกดีถือว่าลำโตไหม สวยค้นหางปันมาวะ เบื้องด้านท้ายนี่ปันมาครับแต่เป็นง้อเครื่องแดงเนี่ยพี่น้องเด้อ สีออกแดง แดงพอดีพอดีบ่ได้แดงเข้มครับ แดงงามๆเลยไหม การยกการยืนครับดี น่าจะเป็นง้อแม่สาวเนาะ
เป็นงัวแม่สาวเพิ่งผสมได้เดือนเดือนกว่าเลย งัวตัวนี้ อ่าตอนมาเที่ยวแรกได้เดือนบัดนี้มันหลายคลิปแล้วหลุดจองมาแล้วก็ยาวมาเลย ท่านได้มีเจ้าของล้อเจ้าของนี่ล่ะใส่สงกรานต์นี่ครับ
อืม เอาพี่น้องครับ งามครับงามแม่นี่สูงหลายเป็นไดครับนี่
ผสม อ่าสูงร้อยสี่สิบห้าเห็น
สูงร้อยสี่สิบห้าคุยหลังนี่
ครับ
คุยหลังนี่แดงนี่พี่น้องคุยหลังดำดำเนาะ
ครับดำครับ
อืมงามนี่ครับเนี่ยคุณอะงัวก็นิสัยดีดีเชื่องๆครับ
หู้ด้วยครับอีหลีครับ
อืม
บางเทื่อ
ผสม ไว้เดือนกว่า
ผสมพอทศพลไว้
โอ
สิเข้าสิ้เข้าเดือนครึ่งแล้วครับแต่มันนี่ ครับ
หันบ้านใจพ่อตรวจ
บ่ทันพอตรวจหรอกครับมามื้อวานนี่เอาหมอเพิ่น อ่าว่าสิมาตรวจเบิ่งใบมันบ่ทันพอตรวจครับ
อืมเอา
สองหมอ
รออีกเล็กน้อยครับรออีกว่ากี่มือดอกสิบกว่ามือตัวใดได้ครับนี่
ครับ ครับปล่อย
อีกสิบกว่ามือตัวใดครับนี่
แต่ว่าพี่น้องอยากได้ก็ปล่อยไปแบบท้องว่างคือเก่าครับ
ครับ ราคาครับ
ราคา ผมเปิดไว้อยู่สี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพัน
ครับ
นี่ได้ครับเด้อเบอร์ที่เจ็ดเนาะ
เบอร์ที่เจ็ดครับ
สี่หมื่นห้าพันครับโอ้ด่าแดงจึงคืงครับ
ครับ สีสวยครับ
สูงนี่ ร้อยห้าร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้าเห็น
เจ็ด ร้อยสี่สิบหกสิบเจ็ดเห็น
เห็นครับ
ครับมาเบิ่งเบอร์ที่แปดครับ โบดหลายขอบตาขอบหูครับโบดหลายครับแม่นี่ เป็นงัวรุ่น พันกลางๆนี่ครับนี่ครับนี่สูงนี่น่าจะร้อยสามสิบห้าเห็นเนาะ
ร้อยสามสิบห้าเห็นครับ
เป็นงัวสาวนะครับเนาะ
เป็นงัวสาว สาว อยู่อยู่นี่โดนสิเข้าเดือนจนว่าผมได้ผสมไว้ให้แล้ว
โอ้ ลำโตดีด้วยครับเด้อแม่นี่ลำโตดีหนังหนาครับ
ครับ
พี่น้องหางัวหนังหนาๆลำโตดีๆครับ จัดของขวัญให้เจ้าของเลยครับปีใหม่ครับแม่นี่เขาเปิดราคาไปแล้วเลยครับเนี่ย
ผมเปิดคือเปิดขาดทุนให้พี่น้องเพราะอายุโดนแล้ว ก็ต้องเข้าใจผมผมต้องหมุน แล้วนี่ผมผสมไว้ให้อีกต่างหากผสมแดงใบเล่ไว้ครับ
พระ ผสมแดงใบเล่ไว้
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ด
แม่นครับ
โอ้โหครับราคา ราคาใส่สงกรานต์ให้เลยเนาะ
ใส่สงกรานต์
ครับพี่น้องอยากซื้อของขวัญให้เจ้าของครับปีใหม่หรือลูกเต้าเราหลานเขาอยากซื้อของขวัญให้พ่อให้แม่
ครับ โบนัสออกเนาะช่วงสงกรานต์
อ่าอ่า ตัวนี้นี่เป็นงัวหนังดี หนังดีสีนวลครับออกมาสีนวลแต่ว่า โบสเนี่ยติดมาหลายครับโบสสิเป็นขอบหูขอบตาครับ
โบสหลายด้วยครับ แม่นครับ
ใบหูติดมาเครื่องได้ด้วยครับหน้าขาก็มีโบสได้พี่น้อง สูงนี่ร้อยห้าสามสิบห้าเห็นแน่นอนครับ
ร้อยสามสิบห้าเห็นครับ
ราคาซ้ำนี่ครับก็ถือว่า ราคาดีอยู่ดอกเนาะ
ครับ
นี่ครับการเดินการเหินการย่างครับพี่น้อง
คือคันคันบอกว่าขาดก็ต้องขาด <laughs> ครับ
อืม เอาครับ จัดโปรใส่สงกรานต์แล้วเนาะ
ครับไว้พี่น้องครับย้อมให้พี่น้องเอาไปเลี้ยง
ครับพี่น้องครับมาฮอดเบอร์ที่เก่า เป็นงัวแม่ลูกลูกผูนะครับบัดนี้ ใส่ยักษ์คือกันใส่ใหญ่เลยครับบัดนี้
ครับ
แม่นี่สูงน่าจะถึงร้อยห้าสิบเท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้าเห็นบ่
โอ้ยเห็นร้อยหาหาเห็น <laughs> ครับ
ร้อยห้าสิบห้าเห็นครับแม่เพิ่นน่ะ
พูดแล้ว
เครื่องดำ นมดีมีติงบ่ครับนม
นมบ่มีติ่งครับ
คอขาเล็บดีเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อเบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขาอ้าวเล็บดีซักดีนะครับ
ครับ
บือเรื่องน้ำไต้น้ำล่างนมอ้าวดีครับสีแดงครับแม่นี่เขาออกเป๋ๆบัดนี้มาเบิ่งลูกครับเป็นลูกผู้
เป็นลูกภูลูกอ่าของ ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ให้ลูกมาบักย่างแดงได้พี่น้องบ่เนี่ยแดงซ้ำจุ่มกุมนะครับ ลูกก็ติดโบสหลายนะครับลูกผู้ มาเบิ่งคอเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นนะครับเนาะโอ้เล็บดีเล็บงามนะครับผู้ ผู้ใดสิหาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงได้เนาะ
ครับ
อายุจักเดือนนะครับตัวนี้
อายุอ่าสิบสามเดือน
อายุสิบสามเดือน
ครับ
เบิ่งมาทายครับโค่นหางไหม ลูกผูนะครับเด้อ ลูกตัวที่เท่าไหร่เพิ่นครับนี่
ลูกแรกเลยครับตัวนี้
โอ้เป็นง้อลูกแรกที่ว่าได้สดเนาะ
ครับ ครับ
ลูกผูครับโตต่อไปพี่น้องครับ มีความหวังครับ ต่อไปนี่น่าจะเป็นตัวแม่ พอตัวแรกเพิ่นเป็นตัวผู้แล้วเนาะ
เป็นตัวเมียอยู่แล้วครับ ตัวนี้ท้องแปดเดือนครับ
ท้องแปดเดือนบ่
ครับ
อ้าวไปแทงงัวท้องบ่
ผสมแยกเพศไว้ครับ
แม่ลูก ลูกผูครับในท้องผสมไว้มือวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมเจ็ดเดือนไปครับท้องเนี่ย
ครับ เจ็ดเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้ว
เจ็ดแปดเดือนห้องนี่บ่
สิออกเดือนหน้าครับ
โอ้ครับ
พฤศพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ยมันสิออก
ผสม
ครับ
เจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ครับนี่พี่น้องแม่นี่ผสม
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ต
ครับ
ัวนี้เป็นลูก
เป็นลูก ซีวาย
ศู
ศูนย์เก้าหก ครับ
นย์เก้าหก
ครับ
แม่ผสม เค เอฟ สามหนึ่ง ครับผสมแยกเพศด้วยครับเด้อ
ครับ
นี่ครับนี่ใบแยกเพศเนาะนี่
ครับ
เพิ่นประทับไว้ให้เรียบร้อย
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่านี่ครับพอไทยนี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพอนอกเก้าสิบสาม
แม่นครับ ครับ
มีรุ่นครับมีรุ่นบาทเนี่ย ซื้อสองมีได้สาม
คือ
รุ่นแม่เด้พี่น้องรุ่นแม่เป็นรุ่นทองเด้
ผมแยก
มีรุ่นตัว
ครับ
ตัวแม่เนาะ
ครับ
ทองนี่รับประกันให้แล้วเด้อครับเด้อนี่
ครับ
โคม แม่ลูกลูกผูครับในทองทับเคฟสามหนึ่งไว้รับประกันทองครับ
ครับ
แยกเพศราคาเปิดไปร้านได้ครับ
อ่าผมก็ขายแยก <laughs> คันขายยกนี่พี่น้องสิว่าคือแพงโพดแหม
เอาแม่ให้เอาลูกก่อนครับราคา
ลูกนี่สองหมื่นเก้า
ลูกสองหมื่นเก้ามีแผ่นห้องบักไงเลยครับ
<laughs> ครับ ครับ
ดูกไงแข้งขาใหญ่เบิ้ง เบิ้งหัวคือพอนะ
ครับ
โอ้หัวคือ สีไหวแถบหัวไหมเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับ ลูกสองหมื่นเก้า
แม่นครับ
พี่น้องไปรุ่นแม่ครับ เค เอฟ สามหนึ่งในทองครับ
ครับ
ทับแยกเพศไว้ งัวโค้งสางไงครับ ยักยักแบบนี้ครับราคานี่ให้พี่น้องไปเลี้ยงหลายไปได้ครับ
แม่เจ็ดสิบสองลูกสองหมื่นเก้า
แม่เจ็ดหมื่นสอง
<laughs> ครับ
บอแมนตัวน้อยๆด้วยครับเด้อ งัวตัวนี้ <laughs> ใหญ่อาดลาดครับมือนี้ครับหมอลำสงัดหานี่ตะใส่ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ร้อยห้าสิบหกสิบนี่ครับมีเห็นแน่นอนครับแม่นี่ อู้ใหญ่ครับลูกที่สองที่ทองเนาะ
ลูกสองในท้องครับ
ได้สด
ครับ
พี่น้องมักโตไดครับบัดนี้
เวลานอนลูกมันดิ้นแล้วครับ
โอ้แปดเดือนลูกดินเอ้า
แม่ลูกดิ้นแล้วครับ
แปดเดือนแม่นบ่ เดี๋ยวให้ผมเบิ่งลักษณะก่อนเด้อ
แม่นครับ
แม่นี่เด้อครับท้องแปดเดือนสูงร้อยหกสิบเห็นแน่นอน ลำโตยาวๆจังซี่ครับเนี่ย ท้องคือบ่ใหญ่ปานใดวะ
ท้องมันลั่นนะครับ
อืม
ครับ
แปดเดือนแต่ก็แปดเดือนนี่ท้องเองนี่เด้อ
ครับ
อันนี้หุ้ย ก็ตัวแม่แล้ว
ครับ
ครับทำท้ายมานี่บ่ผิดจักเที่ย แม่นี่ลูกตัวแม่แน่นอนครับ อันนั้นทั่วการันตีตึม พอท้องบ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งกันเลยครับนี่ ปกติลูกดีนี่มันต้องเอนี่
แม่นครับ
อันนี้ลูกแม่ครับลูกแม่นี่เพิ่นสิท้องบ่ใหญ่ครับ เอาพี่น้องมาเลยลูกแม่ครับการันตีให้ ลูกยี่สิบ
ลูกยิ้มเก่าครับ
ยี่สิบเก้า
ครับ
ลูกผู้
แม่นครับ
แม่กับได้ท้องนี่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบสอง
โอ้พี่น้อง มองเห็นมองการไกลเห็นแล้ว
ครับ
เห็นกำไรแล้วบัน เอาเก็บเลยครับบัดนี้สิพาไปเบิ่งตัวอยู่ทงหน้าครับ ครับพี่น้องครับตัวต่อมาครับโคมต่อมามาเบิ่งกันอยู่ทงไห้ทงหน้าเนาะครับเนาะ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่คือเก่าเนาะครับเนาะนี่บ่ลูกเพิ่นตัวนี้บ่ครับ
แม่นครับนี่แหละลูกครับ
โอ้ลูกใหญ่หนาดีตัวนี้เนาะ
ครับ
แม่บ่ใหญ่สำลูกสำตัวนี้ ลูกใดเพิ่นละครับตัวนี้
อ่าเป็นงัวลูกสองครับ
เป็นงัวลูกตัวนี้ตัวที่สองเนาะ
แม่นครับ
อายุเพิ่นได้จักมือจักปีจักเดือนครับ
อายุ สิเข้าสิบเดือนครับ
สิเข้าสิบเดือนโอ้
ครับ
แม่เพิ่นท่านทับท่านท้องไปเนาะ
แม่ผสม แดงใบเล่ไว้นะครับ
แม่ผสมแดงใบเล่ไว้ ท่านพารอบไปครับ
อุ้ยได้เดือนหนูได้ครับ
โอ้ผสมแดงใบเล่เดือนหนึ่ง
ครับได้เดือนแล้วครับ
อืม นี่เด้อครับลูกสาวเพิ่นเด้อนี่โอ้
ครับ
ก็ถือว่าแม่นี่นี่ก็ให้ลูกเก่งเนาะ
ครับ
ครับผู้ใดสิหางัวแม่ลูกให้ลูกเก่งๆครับ ราคาถึกๆครับช่วงสงกรานต์นี่เด้อพี่น้องเด้อราคาบ่แพงครับมื้อนี้หมอลำสงัดจัดให้ครับเอามาเบิ่งแม่เพิ่นครับบาดนี้ แม่นมแหลมดีดีเนาะนี่ครับปลายนมแหลมๆเครื่องดำนี่ครับแม่เพิ่น สูงกว่าสี่เล่าร้อยสามสิบห้าเนาะแม่เนาะ
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าบวก
ครับ
แต่ลูกหน้าดีครับ โคมนี่ครับเปิดไว้หลายมันเลยครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
เปิดไว้สี่หมื่นห้าครับ
ครับ
ลูกหนาหนาเลยครับเด้อนี่ ติดโครงติดเครื่อง นี่ครับลูกอ่ะเปิด คอเดี๋ยวโอ้ดีเด้พอนี่เนาะ
ครับ
คอดีนางหลายครับนี่ สี่หมื่นห้าเด้อครับเด้อนี่ อันนี้แม่เพิ่น ปลายนุ่มแหลมดีดีครับนี่ คอเล็บก็ดีเครื่องดำติดเนาะ
ครับ
พูน พูนครับทำไปแล้วเด้อครับแม่ นี่คือ โคมแดงอยู่ตรงหน้าเนาะ
ครับ
โอ้ลูกงามครับลูกงาม ลูกน่าจะเป็นลูกหลอดอยู่หน้านี่ไหมเนาะ
ลูกหลอดครับ
นี่ไหม
แต่ว่าความเพิ่นเว้าพ่อเจ้าของเก่าเพิ่นก็ว่าลูกสติงเล่ล่ะครับ
อืม
แต่ว่าเอกสารมันก็หาบ่เห็น
คุณดีดีพี่น้อง
เพิ่นก็ว่ายืนยันว่ามัน
คุณดีดี
ครับ ลูกสติงเล่น่ะ
จับปลายได้ครับจับได้ปลายได้ คุณดีครับ คุณ นี่แม่เพิ่นโอ้แม่ผสมลูกตัวนี่แม่ ซ้ำกันกับแม่ตัวลูกตัวนี้แม่สูงซ้ำกัน
ครับ ลูกก็สิประมาณร้อยสามสิบนะความสูงครับ
เออ เอาครับลูกเก่งๆสิครับ เป็นตาเป็นตาจากไหนเนาะ ครับโตต่อมาครับนี่เบิ่งกันอยู่ตรงไหนตรงหน้าคือเก่านี่แหละพี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกแม่คือเก่าเนาะ
ครับลูกแม่ครับ
แม่นี่ก็ลูกงามเลยครับนี่ เครื่องดำ แม่นี่กินหญ้าดีดีแม่เพิ่นก็เป็นงัวเขาไปเป๋เขาตรงตรง หนังหนาดีครับปากไง แม่เพิ่นเป็นงัวหนังหลายครับลูกตัวใดเพิ่นเนาะครับนี่
อ่างัวเป็นงัวลูกแรกเลยลูกตัวแรกของเพิ่นครับ
อืมเป็นงัวลูกแรกของเพิ่นเนาะ
ครับ
ลูกสาวลูกแรกลูกพ่อใดหูบ่ครับ
อ่าตัวตัวลูกมันเป็นลูกของเพิ่นก็ว่าพริกแดงครับ
เพิ่นก็ว่าพริกแดงเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งจากเหลี่ยมจากทรงมันก็งามอยู่ดอกครับลูกพุ่นน่ะ
อืม งัวสิเข้าสองเดือน
นี่ครับ พี่น้องเอาไปคุณไปท่อมเอาเด้อครับเด้อนี่
<laughs> ครับ
โอ้ครับฝนลงมาหญ้ากำลังปง งัวกำลัง เลี่ยมหญ้าดี ครับแม่ลูกโคมนี่ครับเปิดไปร้านเลยครับนี่
ผมเปิดไว้อยู่ห้าสิบสองครับ
ห้าหมื่นสองพัน นี่นะครับลูกสาวเพิ่นน่ะ คอขาเล็บดีครับ บือลึงเงาอาลาดครับพุ่นน่ะ สิไปเล่นน้ำมูไปไปเล่นน้ำมู พูดครับไปเล่นน้ำมูอย่างเดียว วันนี้แม่เพิ่นนี่สูงหลายไปเลยครับนี่
แม่มันสูงเลยขวมร้อยสี่สิบอยู่
ขวมร้อยสี่สิบเนาะเครื่องดำดีเนาะแม่นี่
ครับเครื่องดำดีเป็นงัวหนังหลายดีนะ
แม่นี่จะได้ไปกินหญ้าดีแท้พี่น้อง
ครับ
เบิ่ง กินหญ้าบ่บ่บ่ได้สนอหย่างเลย
บ่ได้สน
แต่ว่าหญ้าโป่งหมดเด้เนาะ
หญ้ากำลังปลงฝนลง
วังผมมาวังแรงๆหั่นก่อนฝนลงหั่น แห้งกันแห้งแห้งบ่ได้เด้
ว้ายแห้งจนจนบ่มีหญ้าครับ
บัดนี้เพิ่นสิเริ่มมีหนังมีหนาเด้บัดนี้เนาะงัวเนาะ
ครับ แม่นครับ
โอ้แม่นี่งัวหนังหนาดีเด้อครับกับลูกก็ส่งลูกให้แน่
ครับ
ตัวต่อไปพี่น้องมาทับเอาเด้อครับเด้อนี่
ครับ
นมดีคอดีเล็บดีครับแม่นี่ ครับ พี่น้องครับตัวต่อมาเป็นแม่ลูกลูกผู้ แม่กะแดงลูกกะแดง ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วเนาะครับนั่น
ลูกสองเดือนกว่าแล้วครับ
โอ้ลูกหนาหนางามหนาดีเด้เนาะลูกเนาะ
ครับลูกอ่า เป็นลำปีห้องกระแตก
โอ
ฉีดยาแล้วเรียบร้อยครับ
้ ห้อยลูกเพิ่นให้เป็นลำปีเด้อครับเด้อ
ครับ
แม่นี่เพิ่นให้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
อ่าตัวสองครับนี่
ตัวนี้ตัวสองเนาะ
แม่นครับ
ไม่แม่ท่านทับไปเนาะครับนี่
แม่มันขึ้นแล้วเด้มันห่างผมบ่ทับว่ามันลูกตัวน้อย
ขึ้นแล้วบ้านทับเนาะ
แม่นครับ
โพนเลิกครับแม่นี่โพนเลิกเบิ่งลูกไส้เพิ่นนี่ครับพุ่นน่ะ
ครับ
หน้ารอเด้พุ่นน่ะ
ครับ
เออน่าจะเป็นงัวพอเลือดร้อยอยู่นะตัวนี้แม่
แม่นอยู่ครับเป็นงัวหลอดอยู่
เบิ่งเบิ่งจากหน้าแม่
ครับ
มันคุ้นดีซำเด้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ครับ
<laughs> คุ้นดีครับเบิ่งคอ โอ้คุณดีครับคุณดี ให้ลูกเขาทายได้ไหมนี่เนาะ
ครับให้ลูกดี
ให้ลูกสีแดงจึงครึงเลยครับพุ่นน่ะ
ครับ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดเนาะครับ
สูง ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่
มีร้อยสี่สิบเนาะ
แม่นครับ
แม่นี่ก็กินหญ้าดีเด้พี่น้อง
กินหญ้าดี
แม่นี่กินหญ้าดี ราคานี่เขาเปิดไว้หลายปานใดครับบัด
เปิดไว้อยู่ สี่หมื่นหกครับ
สี่หมื่นหกพันเอางวดตัวนี้น้ำหยอก
ครับ
<laughs> งวดตัวนี้คุณครับนี่ ครับแม่ลูกโคมนี่นะครับเด้อสี่หมื่นหกพัน พี่น้องสนใจอยากได้อยากดึงว่าไปเลี้ยงนะครับช่วงนี้ก็สิ หลังจากสงกรานต์แล้วก็สิเตรียมลงให้ลงหน้าเนาะ
ครับ
กะหญ้ากับพ่อสิมีล่ะบัดนี้พี่น้อง พ่อสิมีหญ้า นี่ครับมาเบิ่งแม่เพิ่นอีกรอบนึงครับ คอเล็บ อ่าถือว่าจะได้บือลึงดีนมนี่ ซี่หัวปลายแหลมเลยเนาะ
ครับ บ่มีติ่ง
แม่นี่โพนดีแดงดีครับสีสีขาวทา พี่น้องลองไปทับเลือดดีๆเข้าไปอีกบ้างเนาะ
ครับ
ครับราคานี้ได้อพี่น้องเด้อมาจากได้ทักมาครับ ครับพี่น้องครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับเอามาล่ำครับมีหยังฝากพี่ฝากน้องเข้าบ่ครับบัดนี้
ครับอ่าอีกบ่จักกี่มื้อก็สิก็เริ่มเข้า เทศกาลสงกรานต์เนาะก็
ครับผม
คือ ลูกเต้าเดาได้ลูกหลานเดินทางกลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อยู่บ้านเนาะได้โบนัสนะ คือช่วงนี้มันงัวมันพอซื้อฝนลงหญ้าป่ง
อืม
ครับพี่น้องก็ฟ้าวซื้อไว้ ครับพี่น้องโทรสอบถามผมก็ได้ครับเบอร์เบอร์โทรศัพท์อ่ามันมีสองเบอร์เนาะครับ
อืม
อ่าเบอร์หนึ่งก็ศูนย์หกห้า สองห้าสอง สามเจ็ดหกสอง เบอร์หนึ่งก็ศูนย์หกห้า สามห้าเจ็ด สี่เก้าสามสี่เบอร์นี้เป็นเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์พี่น้อง อ่า โทรสอบถาม รายละเอียดได้ครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยยี่สิบโลคือเก่าครับแต่ว่าบางเทื่อมันก็จบอยู่ที่การส่งฟรีฮอดคอก ของพี่น้องนะครับ อ่ เดินทางไปไสมาไสกับพี่น้องระมัดระวังกันแล้วกันช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะครับเฮาก็บ่ฮู้ว่ารถแล่นนำถนนนี่ <laughs> เพิ่นเที่ยงบ่เที่ยงไหมครับบางเทื่อเฮาระวังอยู่เด้ครับแต่ว่าผู้คู่กรณีเขาเจ้าก็เมาเนาะเฮาเฮาก็ระวังเองครับบ่จำเป็นอย่าอย่าออกจากนอกบ้านปานใดครับ
ครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมอนันต์ออนทัวร์มารับสังกัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ